สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยมาเรียนรู้กันต่อนะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบจ อบต หรือเทศบาลก็ตามนะครับ ในคลิปนี้เป็นประเด็นข้อสงสัยที่สอบถามกันเยอะนะครับ เกี่ยวกับการแต่งตั้งรองนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือในวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ รองนายกที่นายกต้องการจะแต่งตั้งอายุยังไม่ครบ สามสิบห้า ปี ทีนี้เนี่ยเมื่อเลยวันเลือกตั้งไปแล้วนะครับ เช่น หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือนผ่านไป อายุครบ สามสิบห้า ปีเต็ม จะสามารถแต่งตั้งได้เลยหรือเปล่า กฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ เรื่องของการแต่งตั้งรองนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทั้งเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัด และองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ตามกฎหมายเนี่ยเขากำหนดเอาไว้นะครับ จะต้องอายุครบ สามสิบห้า ปีเต็ม นับถึงวันเลือกตั้ง ทีนี้พอนับถึงวันเลือกตั้งแล้วเนี่ย อายุยังไม่ครบ สามสิบห้า ปี แต่เพิ่งจะอายุครบ สามสิบห้า ปีเต็มเนี่ย ในเดือนหรือ สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะแต่งตั้งอย่างไรนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยคุณสมบัติในเรื่องของอายุของรองนายกนะครับ กฎหมายกำหนดเอาไว้เหมือนกันเลยนะครับ ต้องอายุ สามสิบห้า ปีเหมือนกับนายกในวันเลือกตั้ง เพียงแต่กฎหมายกำหนดคุณสมบัติของรองนายกเนี่ยให้ดูที่วันแต่งตั้ง จะไม่เหมือนกับท่านนายกนะครับ ท่านนายกเนี่ยกฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าณวันเลือกตั้งท่านจะต้อง สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ แต่รองนายกเขาให้นับที่วันแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นถ้ารองนายกมีอายุครบ สามสิบห้า ปีเต็มในวันไหนนะครับ นะครับ ท่านก็สามารถที่จะแต่งตั้งได้ตั้งแต่วันที่อายุครบ สามสิบห้า ปีเต็มนั่นเองนะครับ คุณสมบัติเหมือนนายกแต่วันแต่งตั้งก็ไม่เหมือนกับนายกนะครับ วันไหนที่คุณสมบัติได้อายุครบ สามสิบห้า ปีก็แต่งตั้งได้ตั้งแต่วันนั้นนั่นเองนะครับ